แบตเตอรี่เจอฝนตกหนักจะเกิดอะไรขึ้น ฝนตกหนักทำให้ความชื้นในอากาศสูงขึ้นมาก และนี่คือภัยเงียบที่อันตรายที่สุดสำหรับแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานในภาคพาณิชย์และอุตสาหกรรม Sungrow จึงทดสอบ PowerStack ในห้องที่มีความชื้นสูงถึง 95% RH ซึ่งสูงกว่าป่าฝนเขตร้อน โดยพ่นละอองน้ำจำลองน้ำฝนตลอดเวลา พร้อมใช้แถบทดสอบและเซ็นเซอร์วัดความชื้นภายในเครื่องจริง โดยผลลัพธ์ที่ได้คือ ไม่มีความชื้นเล็ดลอด แถบทดสอบไม่เปลี่ยนสี ค่าในตู้แค่ 58% RH และระบบทำงานได้ตามปกติ และนี่คือมาตรฐานความทนทานระดับพรีเมียมจาก PowerStack โดย Sungrow เลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Sungrow กับ EV Power Energy พาร์ทเนอร์ด้านพลังงานสะอาดของคุณ ที่เราพร้อมส่งต่อโซลูชันพลังงานสะอาดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่ BESS หรือสถานีชาร์จครบวงจร เราก็พร้อมส่งต่อโซลูชันด้านพลังงานเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของสังคมไทย หากสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 090-456-6646 หรือ Line EV Power Energy